914 9ห2 914ส5 2ออออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบเอ็ดแปดห้าหนึ่งเจห้าหออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบสองหน1่ง2องห ออกรางวันที่ห้าครั้งที่สิบสามสี่เจ็ดห้าเจ็ดห้าแปดสี่เจ็ดห้าเจ็ดห้าแปดออกรางวันที่ห้าครั้งที่สิบสี่หกสี่ศูนย์เจ็ดสี่ห้าหกสี่ศูนย์เจ็ดสี่ห้าออกรางวันที่ห้าครั้งที่สิบห้า หนึ่งสองเก้าเจ็ดหนึ่งปดหนึ่งสองเก้าเจ็ดหนึ่งปดออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบหกเจ็ดสามสองสี่สองศูนย์เจ็ดสามสองสี่สองศูนย์ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบเจ็ดสามหกสามเก้าห้าสี่สามหกสามเก้าห้าสี่ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบปดห้าห้าปดเจ็ดหนึ่งห้าห้าห้าปดเจ็ดหนึ่งห้าออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบเก้าศูนย์หกสองหนึ่งสามเก้าศูนย์หกสองหนึ่งสามเก้าออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบ เก้าเก้าสี่ห้าหกเ้าเกสห้หนึ่ง